อาจารย์ฟูจิมีคำถามค่ะ
ฟูจิครับมีคำถามจากเพื่อนๆว่ามีอาหารธรรมชาติที่ลดประหลอดหรือลดโลหะหนักไหมวันนี้ผมหาคำตอบมาแล้วครับไปดูให้รู้กัน อาหารที่ล้างประหลอดหรือสารตกค้างในร่างกายเราอันที่หนึ่งคือบรอกโคลีครับในปี สองพันสิบเอ็ด มีผลวิจัยจากประเทศญี่ปุ่นนะครับบอกว่านะฮะพวกบรอกโคลีจะมีสารที่ชื่อว่าซูลูโฟลาฟังหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าซัลฟอราเฟนซัลฟอราเฟนช่วยล้างโลหะหนักหรือประหลอดที่ตกค้างในร่างกายเราในปัจจุบันนี้เรากินอาหารที่มีสารตกค้างในร่างกายเราเยอะโดยไม่รู้ตัวครับและที่ดีกว่านั้นคือบรอกโคลี sprout บรอกโคลี sprout คืออะไรครับก็คือบรอกโคลีตัวอ่อนของบรอกโคลีครับจะมีรูปร่างคล้ายๆกับถั่วงอกนะครับที่เป็นต้นเล็กๆต้นเล็กๆนะฮะก่อนที่จะเป็นบรอกโคลีเนี่ยจะเป็นต้นอ่อนเล็กๆเหมือนต้นถั่วงอกเล็กๆที่กำลังงอกใหม่อันนั้นน่ะมีสารที่ชื่อว่าซัลฟอราเฟนเยอะมากเลยครับตอนนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นกำลังฮิตกันอยู่เลยถ้ามีโอกาสถ้าไปที่ประเทศญี่ปุ่นผมจะถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ดูครับไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมีขายกันเยอะเลยครับเพราะตัวนี้มีสารที่บอกว่าช่วยลดความแก่ของร่างกายด้วยครับ อาหารธรรมชาติที่ลดประหลอดตัวที่สองคือขิงครับมีผลวิจัยในปี สองพันเจ็ด จากประเทศไนจีเรียพูดว่านะครับช่วยล้างพิษหรือสารตกค้างในร่างกายเอาออกไปครับขิงหากินได้เยอะอยู่แล้วนะครับมันจะมีความเผ็ดความร้อนอยู่นะครับซึ่งแตกต่างจากพริกนะครับขิงเนี่ยลองมาผสมหรือมาทำอาหารกินดูนะครับก็จะดีมากๆเลยนะครับพวกไก่ผัดขิงเนี่ยผมกินบ่อยมากเลยครับลองกินดูอาทิตย์หนึ่งกินครั้งหนึ่งก็จะดีครับอาหารธรรมชาติที่ขับพิษขับประหลอดออกจากร่างกายอันที่สามคือ ชิมผักชีครับผลวิจัยจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ประเทศญี่ปุ่นเริ่มสนใจผักชีก่อนหน้านี้บอกว่าผักชีเหม็นไม่อร่อยแต่ตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นปลูกผักชีแข่งกันจึงมีนักวิจัยมาวิจัยว่าผักชีมันดียังไงคำตอบคือมันช่วยขับพิษออกจากร่างกายยังไม่พอนะฮะแต่นี้มีการเขียนออกครับว่าไม่ได้ขับประหลอดออกอย่างเดียวนะครับจะช่วยขับสารพิษที่อยู่ในปอดอยู่ในตับอยู่ในไตแล้วก็หัวใจสารพิษที่ตกค้างพวกนี้เอาออกให้ด้วยเจ๋งมากเลยครับที่ผ่านมาเอามาโรยหน้าให้มันหอมเฉยๆนะฮะแต่ตอนนี้ลองกินแทนผักดูบ้างก็ดีเหมือนกันนะฮะเพราะประเทศญี่ปุ่นเริ่มกินแทนผักกันแล้วครับจำไว้นะครับบรอกโคลีขิงผักชีจะช่วยเอาประหลอดที่ตกค้างอยู่ในร่างกายออกมาแบบธรรมชาติครับ นอกจากนี้แล้วเพื่อนๆเคยรู้ไหมครับว่ายังมีอะไรที่ตกค้างอยู่ในร่างกายเราบางอย่างมันมีโมเลกุลที่เล็กมากๆเอาออกได้ยากเช่นนะครับการกินวิตามินอะไรต่างๆครับมันมีโมเลกุลที่เล็กแต่ก็จะมีปฏิกูลปฏิกรณ์ต่างๆที่ตกค้างในร่างกายเราและพวกผักบางทียังเอาออกไม่ได้นะเมื่อมีสารตกค้างทำให้เพื่อนๆรู้จักคำว่าไมโตคอนเดรียไหมฮะไมโตคอนเดรียคืออะไรไมโตคอนเดรียก็คือในเซลล์เราเนี่ยจะมีหกสิบล้านล้านเซลล์ในหนึ่งเซลล์ก็จะมีไมโตคอนเดรียอยู่ในนั้นนะครับไมโตคอนเดรียมีหน้าที่ผลิตพลังงานมันคล้ายๆกับโรงงานในการผลิตพลังงานเพราะฉะนั้นเวลาเราคิดเวลาเราขยับเนี่ยใช้ไมโตคอนเดรียในการผลิตโรงงานเคยเห็นไหมครับว่าคนที่อายุมากขึ้นก็จะเฉื่อยชาทั้งที่กินข้าวเยอะแต่เฉื่อยชาหรือไม่ค่อยกระปรี้กระเปร่าหรือไม่แข็งแรงเพราะอะไรครับเพราะเขาผลิตพลังงานไม่ได้ทั้งที่เขากินข้าวเยอะย้ำครับทั้งที่เขากินข้าวเยอะแต่เขาก็เฉื่อยชาไม่มีพลังงานเพราะเขามีปฏิกูลหลงเหลืออยู่ในโรงงานนั่นเองครับเพื่อนๆลองจินตนาการว่าโรงงานถ้ามีขยะเยอะนะฮะโรงงานก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ในร่างกายเราในเซลล์เราก็เหมือนกันครับเมื่อมี ปฏิกูลปฏิกรณ์ออกมาเยอะร่างกายเราก็จะผลิตพลังงานออกมาได้น้อยก็ทำให้เราป่วยทำให้เราแก่เป็นโรคต่างๆครับแล้วรู้ไหมครับว่าวิธีการล้างปฏิกูลปฏิกรณ์ที่อยู่ในเซลล์เราหรืออยู่ในไมโตคอนเดรียเราเนี่ยแบบธรรมชาติเป็นแบบไหนแล้วเพื่อนๆญี่ปุ่นเขากินกันคำตอบคือมันคือไฮโดรเจนครับไฮโดรเจนที่นำเข้ามาในร่างกายมีอยู่สองวิธีครับหนึ่งก็คือการสูดไฮโดรเจนครับซึ่งเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดมันไม่ใช่ฮีเลียมนะฮะมันคือไฮโดรเจนไฮโดรเจนคือในเคมีก็คือเล็กที่สุดในร่างกายเราแล้วมันดีต่อสุขภาพเดี๋ยวนี้เริ่มจะใช้พลังงานไฮโดรเจนมาทำเป็นพลังงานรถยนต์ด้วยซ้ำไปซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้กับการแพทย์ที่อเมริกาใช้การแพทย์กันมาแพร่หลายกันอีกวิธีนึงก็คือการนะฮะมาทำเป็นน้ำไฮโดรเจนครับซึ่งไฮโดรเจนมีหน่วยเป็น H และปฏิกูลหรือปฏิกรณ์ที่ตกค้างในไมโตคอนเดรียหรือเซลล์เรามันเป็นสารพิษที่ร้ายแรงชื่อว่า hydroxy radical ซึ่งมีหน่วยเป็น โอ เอช โอ เอช บวก H ก็เท่ากับเป็น เอช ทู โอ เมื่อเรากินน้ำไฮโดรเจนเข้าไปแล้วนะฮะก็จะเปลี่ยนจากสารพิษเนี่ยนะที่ล้างออกไม่ได้เนี่ยเปลี่ยนเป็น เอช ทู โอ ก็เป็นน้ำออกมาเป็นฉี่ของเราครับถามว่าไฮโดรเจนนี้หากินที่ไหนเพื่อนๆรู้ไหมว่าร่างกายเราผลิตไฮโดรเจนเองด้วยผลิตในลำไส้เราแต่คนปัจจุบันนี้ผลิตไฮโดรเจนในร่างกายเราได้น้อยครับเพราะเรากินอาหารแปรรูปหรือมีสารพิษอะไรต่างๆเข้ามาทำให้เราผลิตไฮโดรเจนออกมาน้อยครับเราจึงหาดื่มไฮโดรเจนธรรมชาติครับแล้วไฮโดรเจนธรรมชาติมันเป็นรูปร่างยังไงนะครับเป็นรูปร่างแบบนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะเปิดให้ดูนี่คือไฮโดรเจนที่ญี่ปุ่นแพร่หลายเขากินกันนะครับเป็นธรรมชาตินะครับซึ่งประเทศอเมริกากับญี่ปุ่นร่วมวิจัยกันนะฮะแล้วออกมาแบบนี้ นี่คือไฮโดรเจนนะครับแล้วก็นี่ก็คือน้ำเปล่านะครับเอามาผสมแบบนี้ฉีกซองก่อนนะครับสะบัดสะบัดสะบัดฉีกซองครับเปิดฝาแล้วก็เทลงไปครับ ปิดฝา รอสักพักหนึ่งมันจะเป็นสีขุ่นๆแบบนี้สักพักมันจะเป็นสีใสนะครับนี่เรียกว่าน้ำไฮโดรเจนนะครับซึ่งบอกไว้ถ้าเพื่อนๆตั้งใจฟังถ้าเอามาขายในร้านสะดวกซื้อหรือซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะระเหยจำไว้ครับไฮโดรเจนมันจะมีโมเลกุลที่เล็กแล้วโมเลกุลที่เล็กนี้นะฮะมันจะระเหยออกดังนั้นจึงขายในร้านสะดวกซื้อหรือขายในห้างไม่ได้ถ้ามีการขายนะฮะนั่นคือของปลอมและมันจะระเหยออกครับดังนั้นปล่อยไว้ภายในหนึ่งชั่วโมงให้กินให้หมดนะครับนี่เลยครับคือตัวไฮโดรเจนช่วยไปล้างปฏิกูลที่ตกค้างที่ชื่อว่า hydroxy radical มีสารเคมีที่ชื่อว่า โอ เอช อันนี้คือ H โอ เอช บวก H ก็เท่ากับ เอช ทู โอ ครับกินเลย ยังไม่พอมีผลวิจัยทางการแพทย์นักวิทยาศาสตร์เปิดเผยผลวิจัยหลายร้อยฉบับแล้วทั้งอเมริกาและญี่ปุ่นครับถ้าเพื่อนๆสนใจอยากได้นะครับมีคนฝากซื้อเวลาผมไปที่ประเทศญี่ปุ่นหลายครั้งแล้วดังนั้นผมก็เลยไปต่อรองไปคุยกับเจ้าของแบรนด์ร่วมกันทำแบรนด์แล้วให้เพื่อนๆได้กินกันสำหรับคนที่สนใจนะครับข้างล่างจะมีลูกศรนะครับตึ๊ดๆๆเข้าไปแล้วนะฮะเพื่อนๆกดลิงก์เมื่อกดลิงก์แล้วให้เรากดเพิ่มเพื่อนเมื่อกดเพิ่มเพื่อนแล้วก็จะมีข้อความข้างล่างให้เพื่อนๆเขียนมาในข้อความในเพจสีเขียวว่าสนใจน้ำไฮโดรเจนจากญี่ปุ่นแล้วผมจะส่งรายละเอียดให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่สนใจเท่านั้นถ้าไม่สนใจไม่เป็นไรครับถ้าสนใจนะครับอย่าลืมเขียนมาในเพจสีเขียวเป็นเพื่อนผมในเพจสีเขียวเท่านั้นแล้วผมจะส่งรายละเอียดให้ครับ